พี่น้องนี่ คืนนี้มางานคืนสุดท้าย ปีหน้าค่อยมาเที่ยวกันไหม เอ็นดูพี่น้องที่มานั่งยังเย็นมั่งร้อนมั่ง แล้วเข้าไปนั่งข้างใน ข้างในในแหละตองข้างร้านข้าวแควไปแวะที่ร้านตาหนุ่ยไม่ต้องคุยในนั่งดังเพที่นั่งค่ายจ่าโค้ยก็กินกันบายใจกินเสร็จแล้วเดินไปใจไม่ต้องเสียปลื้อละทองเดี๋ยวไม่ต้องเสียเบียร์ไม่มี ลงเจอจ้าทอนนั่งจ้าทอนเอาไว้เอาไว้ แต่จ้าทอนนั้นเคยน้องเบ้ากูเลยตั้งมาเกอไม่มันก็ติดอยู่จังแล้วอ่ะ ไหนลองดูดิพี่แก้ว อตาพูดถึงโนราจริงไหมต้องเออนี่เรามากันไหม โอ้แก้วเข้าขั้น ยังไม่เอาจริงที่อัน พูดถึงโนรานี่เรามากันไหม รวมจิตรวมใจและต้องเออรำกันไหมโนมึงอย่าตั้มมือคุณตาลาย คอยไอเรียกให้จังหวะแล้วอ๋อไม่ต้อง วันตอกตอก จะยกคอเด็กเจ้า อะไรอะไรอะไร วันตอกตอกจะยกคอเด็กเจ้า อายุได้สิบเก้าพี่ตองเออน้องเกิดเดือนสิงหา ไอ้ยาละกายาละกา แม่นะไปป่าดวงจันทร์มาแลกกันไม่ตองนะ ไอ้โต้งเออมาแลโดราได้น้องใช่กูอยากให้โต้งน้องกูมาแลกกันนี่ อายุสิบเก้าและมังตองเออ น้องก็เดือนเมษาเดือนไม่แม่นั่นเดียวจริงอ่ะอ๋อมึงอย่าจวดมั่วนะกูลง การนานไม่ได้ตำและตอนนี้น้องอัดรำโนรา หน้าป่าจอบใจไปไหนมีแควนจริงต้องเออไปไหนมีแควนไอ้ยาละกายาละกาอ๋ออย่าเจ้าแรงเลย นั่งจำเริงนั่งจุลอบ ตั้งนั่งจินจอบน้องตั้งจินชวนไปจือแวนไอ้ยา อ๋ออย่าดังแรง ทำไมร้อยกูดิ อายุน้องรุ่นเจ้าบ่าวมาก็เป็นแควน ปอห่วงปอแอนปอมี ยกไก่ไก่ละนี่ละนี่สวยจริงกันละยายไก่พระเจ้ากูเด้อรุ่นนี้แต่งงานแล้วคาดไม่ได้ไปกินกลาก็แล้วแม่มั่วกู จากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ อายุสิบสองปีอย่างเข้าปีไม่ต้องเออต้องเห็นแล้วน้องติดใจ จะดีหรือจัวอยากมีผัวจือต่อไอ้ยาละกา แม่เจ้าพระคุณเออช่วยจันเจ้าเออเกียกายเออไอ้ไร พอพี่แกเห็ดเสียงไม่เบาเหมือนกันเบาเพลือนักตังก็คิดว่าโล สำเร็จแล้วครับน้องบุญนำ ทำไมอ่ะ คันนี้ไอ้เดียกเป็นหม้อลำ ให้แก้วนี่เป็นโดรา และพี่ทองอ่ะลิเก นี่น้อยผมคนปั้นกันเอาศิลปินประจำ กูเป็นลิเกเป็นพระเอกมึงนางเอกคือโดราไอ้เดียกกันเป็นอาลูกของเราคือกูพัวมึงเมียแต่ไอ้เดียกเป็นลูก หายมันมันหม้อลำ แล้วมันคนเรืองกันละต้องแล้วมาอยู่เพื่อนเดียวกันคนเรืองเอากันแล้ว มึงไปแล่โรงพักแต่เพื่อนแต่โรงพักไม่ใช่ก็แยกเรืองแล้ว ขี้เรืองขี้เรืองก็รวมมาในห้องข้างเดียวเพ่ จริงนะพี่ตองนะโบยตาย ในปุ่งคนมึงเห็นไหมตั้งก้าวยำก็ได้นุ่มปวดกว่าก็ได้นุ่มจากก็ได้คงก็ได้ไรไรก็ได้ลงไปอยู่ในปุ่งนี้เออว่ามึงอย่างห้องแยกคือ ฮะ ฟังบอกว่าบันเทิง เสียงอะไรครับ ฮะอะไรพี่ทองไอ้ไรทองดังกว่าเนี่ยปอกมึง ฮัลโหลโอ้ นี่พี่ทองมีอันนี้เหรออ๋อได้เจิมจริงนะตัวจับเด็กเล่น ชิบบาได้ต้องเจอพร ของเด็กเล่นจริงแกเออแต่กูเราอัดปอกไว้มั่งได้เพื่อนยังปะเนียนจักออกมากลางกลางกลางคืนไม่ใจใครรู้ว่าของจริงหรือของเด็กเล่น <laughs> เห็นไหมกูไปโทษเดี๋ยวใจแต่กูโทษที่หน้าร้านที่หน้า โรงดูรางเห็นไหมกูหยกดีโตตาเศร้ากันมองเลยยันมองเลยกูต้อยล้างกูกลัวมันเห็นกูตามมาเป็นหน้าคลื่นแม่ดุดเอาก้อนดินพลัดเลยกู แย่ขี้หนังเลยยกขึ้นน้ำตาเล็ดเลย แย่ขี้หนังเจ็บไม่เจ็บเปลือเองเอาระดวงเอง พี่ทองเป็นเลยครับเป็นอยู่นั่นเลยระดวงนี้ ไอเดียก ว่าจังไดทางอีสานนี่มียารักษาระดวงมั่งเออโอ้ยบางท้องบอกบอกคอย ที่เดียวหายขาดเออเล่ที่เออกองอีสานดีจริงอะดอก ยาก็เยอะหายขาดเลยหายขาดทำไมให้คอยเยี่ยวลดหัวเลย โอ้ข่าวคันเว้ยแพงไหมบ่แพง บ่แพงบักต้องลงทุนประมาณไม่เกินร้อยห้าสิบ ที่เดียวหายขาด โอ้ไม่แพงร้อยห้าสิบก็กูยาวแก่คืบหายเลยหายขาดเลย ยาอยากไหมไม่ยาก เอาเอาไปด้วยอ่ะลูกประทัด ไม่ได้วะลูกประทัดเนี่ย ลูกทัดแม่นแล้วทำเพื่อนเอาลูกประทัดที่ยาวหนึ่งพันนั้นนั่นบะแก้วนะ ถ้าบักท่องเป็นนั่นแต่ต้องเอาลูกต้องเอาลูกไงหัวหน้าวงอ่ะ ไอ้ลูกทัดยังหัวหน้าวงเปลือทำไมมีหัวหน้าวงเหรอ ถ้ามันแล้วหัวหน้าวงเปลือเรียก ลูกประทัดหนึ่งพันนัดเวลาจุดบะแก้วฟังมันนะ จุดจากข้างล่างนะเวลามันระเบิดเปรตตลกตกตกตกแตกเปรตแตกตักตักตลกตกตกแตกเปรตแตกเปรตแตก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 เปรตแตกแตกโอ้กลั้นหนูพันนัดหนูโอ้ บักท่องไปนอนก่อนก็ได้คืนนี้นะระเบิดมาหมดดอกโอ้แทบถูก็ตั้ง คุยเลยว่ายามอยู่น้อยนี่ บักแก้ว เมื่อกี้นี้มันระเบิดไปแล้วกี่นัดกูไม่จะได้ควัง บอกมันได้เจ้าไหนก็ได้นี่เย่สิบโอ้ยหมาขี้ก็ตั้ง จะไปตูเอิญอยู่แล้วตั้งยี่สิบก็ยังเหลือเก้าร้อยแปดสิบ แปรกแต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 กแปรกตักตักแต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 กแปรกแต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 กเร็วอีกแต่แปรกแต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 ก แปรกแหม่มน้ำลายทางหน้าเลยว่าคู่กัน แล้วน่วยยามตัวน้อยยังหมดถึง โอ้มันมันมียาอยู่ไอตัววัวหน้าวงมันนู่นแหละ แปรกแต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 กแปรกแตกแตกแตกแปรกแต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 กถ้าได้แล้วบะแก้ว เย่จิบหยัดแม่นี่ก็เย่จิบอยู่หันเลย ถูกกันตายคืนนี้แหละกูได้ยาพลือแหละกูจำได้จำเย่จิบ เริ่มไหมอ๋อ ถูกเร็วกว่าที่แปรกแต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 กแปรกปักแตกแตกแปรกแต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 กแปรกแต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 ก เดี๋ยวไปกินน้ำกลับมาระเบิดมาตายโหงเลยเว้ยก็มันตั้งพันนัดเนาะแล้วมันเข้ายาอยู่ตรงไหนไม่รู้นี่แปรกแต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 กเท่าใดแล้วบะแก้วหยัดแม่เยทิพกูแตกนะ อย่าเยทิพแล้วนะมึงนะ เท่าใดแล้วบะแก้วสิบเอ็ดเอ้า เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดพอดีแล้วมันจะถึงว่าหน้าวงแปรกแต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 กแล้วมันหยุดไปพักนึง หยุดเลยถึงว่าหน้าวงมันเนี่ยพอแปรกแตกแตก ต้อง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 กันต้อยตก ไอ้สามลูกนั่นแหละบักทองเอ้ยเป็นยาแก้ฤทธิ์สีดวงดีที่สุด เอาเปลือกมันมาไม่เอาตั้งตัวมันนั่นแหละ ทำเปลือก บักทองเป็นฤทธิ์สีดวงออกมาแค่ไหนเอาฟังให้ดีนะพี่ทอง ประมาณคืบหนึ่งคืบเอาสองลูก ทำเปลือน เอาจุกเข้าไปในทวารบักทองที่เป็นฤทธิ์สีดวงนั่นแหละ ใส่เข้าไปไอ้โผล่ชนวนอยู่ จุดเลยนี่บักทองตั้งตั้งสองที่ขาดหายขาดลุดหายไปกับลูกประทัดแหมมจัด กูคว้างอยู่ตั้งไงว่าพลื้อแล้วให้เจ๊งต้องกูรับประกันเลย ต้องเดียวก็มากกว่าว่าตึงโบงเลย แหมมเซี่ยวกูเล่นกูเซี่ยวขึ้นหัวเลยนี่ อะไรตกลงเลย เด็กที่พี่ทองเอามาจากไหนเนี่ย ซื้อมาเด้ <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับโอ้ดวงจันทร์เหรอ ดวงจันทร์เหรอ เฮ้ยดวงจันทร์กับแควนไอ้โต้งแควนโต้งกับแควนกูบีกันเลยในวิดีโอมึงเห็นไหม จ้า เออกำลังเต้นเหรอครับ จ้าจ้าจ้าพี่ทองไปไม่ได้นะ เพราะพี่ทองเดี๋ยวจะไปขึ้นเครื่อง เครื่องอะไรขึ้นเครื่องไปน้อยหันบินไปน้อยหันขึ้นเครื่องแกงเด้แล้วก็ขึ้นเครื่องกล้วยก็เราไปกันแล้วงานเลิกแล้วล่ะ มันต้องไปขึ้นเครื่องเลยต่อเดียวไอ้บ้านหลวก นึกว่าเครื่องบินคลอนเบลอกู จ้าจ้าจ้า อ่ะคุยเรื่องเราดีกว่าไม่ต้องเดียวเลยมันยามธุรกิจล่ะ ฮัลโหล ครับ ว่าว่าไงนะ พ่อโอนไปเจ้าที่เป็นลานนั้นไม่พอครับ ต้องวันจันทร์แล้วครับพระเจ้านี่วันอาทิตย์คุณคุณจะเอาอีกแต่ไหนนะ สองร้อยล้านใช่ไหมครับ แหมจัด เฮ้ยโอนสองร้อยล้านเกลือนกินอีหลูแล้ว อ่าได้ครับคุณคุณพอคุณพอมันตับไตของนอกมั้งไหมครับไอ้ร้อยอันลูกเรียกนี่อ๋อ แม่พี่ทองนี่แกพูดสนุกดีกันนะไม่ได้ว่าอยู่เปล่าเออ ไม่ไม่ปักนอนแล้ววันนี้ ฮัลโหลครับ อ๋ออยู่ครับ แก้วใช่ไหมครับ เออต้องคุยกันเองนะครับผมไม่เข้าใจเรื่องนี้ที่ไหนได้นี่ผมไม่เข้าใจครับผมผมไม่รู้เรื่องเลยครับครับครับขาแจ้ด้วยเหรอครับครับรอสักครู่ครับเอาไง ดูดูก็โตมากาแจ้ได้ก็มึงจะมาติดกาแจ้เขา กาแจ้ได้ไม่รู้คุยกันเองเลยกูไม่ชอบนะอย่าเอาไอ้เบอร์โทรกูตีลัง แจ้ได้เหล่า ฮัลโหล แหมมแหมมปอนนะก้องกู ทำไมอ่ะไม่ก็ไม่ขวางคืนนี้ไม่ได้นอนแล้ว ซุนลงในคู่เลย เป็นนั้นว่าตกลงว่าไงครับพรุ่งนี้จะเอายังไงพี่ทอง ครับพรุ่งนี้เราไปเลยครับเราไปเล่นในมึงเป็นหัวหน้าวง คะเนียเดียกแล้วกู แล้วก็แก้วเออ เช้านี้ อันนั้นนอนครับนอนนะ รอให้มันสว่างคืนนี้ก็ต้องอดอาหารกันสักมื้อก่อนละถ้าพรุ่งนี้ไม่มีกินอ่ะให้มันไปโคนตา คนเราดีอย่าจนความคิดอ่ะตกลงนั้นนอนครับ ใครจะเลือกนอนตรงไหนก็นอน ศาลานี้กว้างดีนี่นะผมเอาตรงนี้แล้ว ผีตาชิมาหลอกคอยเนาะคอยแจ้งข่าวมาก่อนเนอะ คอยนอนหลังกว่าจะหลอกถึงคอยนี่มันต้องหลอกข้างหน้ามด หลอกข้างหน้ามดโบคลัน มึงนอนไหนกัน ไปเลือกนอนเลยคนที่ขี้คลาดเราจะไม่แย่งชิงเพื่อนจะนอนตรงไหนนอนเลย กูว่าคลาดไม่ต้องแต่แม้ว่าคนเราคลาดดีว่า ขี้นอกชานดีว่าลงลาง นอนกลางดีว่านอนนอกกูว่าตรงนี้ <laughs> เฮ้ยมากินน้องเออมานอนรับกันเหมือนโคซี่เขาว่าเลย นูเสียงดังอยู่นู โอ้คางอยู่บนปลายจิกหัวเล่นผ่อนหลัง แหม่มพวกนี้รับแล้วกูโตดบายใจกูที มือตื้อเด็กเล่นนี่ก็ยังอิจฉากัน ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีค่ะหืม แหม่มดังขึ้นพลื้อวะ พี่นี่มึงเดียวแกล้งทำเป็นเสียงคนยิ่งหนึ่ง รับเร็ว นี่มันดังขึ้นพลื้อวะ ตัวตุ้งน้ำคางมันดังในวันนี้ ฮัลโหลค่ะอืม ดังพลื้อวะ ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีค่ะอ่า มันดังขึ้นพลื้อ แต่อยู่ที่ไหน อยู่ที่บ้านค่ะ พี่มีธุระอะไรเหรอคะพี่ชื่ออะไรเนี่ยชื่อทองครับ พี่ชื่อทอง พี่อยู่ที่ไหนเนี่ยนั่งราราอยู่บนหลานี่ แหม่มปอบรับกันแล้วหลาวเชียง น้องมาหาพี่รักเดียวใจได้ไหม พี่มีเรื่องที่จะสนทนาหรือ พี่รอสักครู่นะคะเออไม่ปลือลึงลังนะแขบนิดนะ นะลึงลังแขบนะ นะจ๊ะค่ะ ไม่กูมาจริงได้บ้าแต่เลยกูเลือน โลกเคยเสียงว่านจัง ได้ยินสำเนียงเสียงหวานวิวพริ้วลอยละล่อง ลูกไกลกันน้อง รับโทรศัพท์พี่ต้องตอบมา อยากเห็นหน้าเธอ พี่รออยู่บนศาลา ดึกดื่นลมหนาวพัดมา กลางเดือนธันวา มาตะนอง ได้ยินสำเนียงเสียงหวานวิวปลิวมายามดึก พี่นั่งนั่งนึก อยากจะเห็นหน้าเจ้าของ มาจริงเออไหม เออว่าแกล้งลอกพี่ตองอ๋อมาจริงห้ามนะน้อง พี่ทอง นั่งคอยหา ไอ้ยาละกะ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  ห้ามจริงอะจริงอะเวอร์นวลน้อง ผิวพองน้องงามโซฟา นึกว่าน้องลอกปีเล่นไม่เหนือเย็นจะอยู่ในละนะ จะอยู่ในละนะไอ้ยาละกะไอ้ยาละกะไอ้ยาละกะยาละกะไอ้ยาละกะไอ้ยาละกะ โอ้ แม่มากินมันนอนรับกันอยู่เร็วเนยน้องปัดปลื้อ ก็พี่ทอไปถึงน้องอ่ะ พี่ชื่อทองใช่ไหมครับ หวัดดีนะคะพี่ทองหวัดดีครับน้องชื่ออะไรครับ น้องชื่อเดียวดายค่ะเดียวดายค่ะแหม่มเชอก็ด้วยพองเพื่อกูเว้ย น้องเดียวดายอยู่ไหน ก็อยู่เลยศาลานี้ไม่นิดเดียวค่ะ เป็นกระท่อมหลังเล็กๆโอ้ แล้วพี่ทองจะไปไหนเนี่ยโอ้ยอ่ะซื้อที่ตำสนามบินจะแข้งแล้วเนาะ ซื้อที่สร้างสนามบินครับโอ้โห ร่ำรวยเลยครับครับไม่ร่ำรวยเลย มีเครื่องบินบินอยู่ ต่างประเทศก็สองร้อยเรือลำบินอยู่ในประเทศก็เจ็ดร้อยว่าลำกันนี้สนามบินยังไม่พอ แค่นี้มีคนขายถีไหมน้อง พี่ทองจะเอาสักเท่าไหร่ถ้าได้สักสามหมื่นได้เป็นดีครับ โอ้ยมันแพงมากอะค่ะ สักเจ็ดแปดพันล้านบนนั้นไม่เกี่ยวน้อง มีเงินถึงขนาดนี้ก็เล็กน้อยกับเล็กน้อยเล็กน้อย แล้วนั้นใครคะโอ้นี่เด็กอาบตังกับ ผีผ่าเด็กอาบตังกับแต่นี้มันไม่มีธนาคาร เพียนเรียบร้อยมาแล้วน้องแต่ว่ามันรูดไม่ได้แล้วมันเพียนมันไม่รูดแล้วมันก็เพียน ทำไมเลยครับคือต้อนมาแล้วมันผีไม่รูด นั้นพี่ทองไปนอนบ้านน้องดีค่ะไปสิคะ น้องยุบค่อย นอนอยู่คนเดียวพ่อไปตลาดสงสัยไปเที่ยวงานฝนตกคงไม่กลับอยู่คนเดียวค่ะ ยังไม่มีลูกไม่มีผัวไม่มีค่ะนอนได้แล้วแหละ แม่มตื่นป่าได้คุยอยู่ป่านั้น คนเดียวนี่มันหนังโตเรืออยู่ได้ อะไรเลยคะเออมันเบื่อกับมันเบื่อตัวนี้มันเบื่อ คือไกลๆมันตะมันมักไม่ได้นอนนั่นอ๋อนั้นไปพักบ้านน้องค่ะ นะคะ อ้าวโทรศัพท์เข้าค่ะครับขออนุญาตน้องนะน่าเกลียดไหมแต่พี่จะพูดโทรศัพท์ต่อหน้าดูปรับตรีด้วยช่วย ไม่เป็นไรค่ะครับแหมเอ้ยแหมดอกข้าใจพี่ หรอ ครับ อ๋อมันยังมาไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้สนามบินยังไม่เสร็จครับเออเออคุณจะเอาลูกทัวร์มาเหรอ อ๋อเครื่องบินแปดสิบเก้าเครื่องยนต์น่ะเหรอครับ อ๋อมันยังลงไม่ได้ครับสนามบินยังไม่พอใช่ครับพวกพวกเอ่อปักพวกเอวเครื่องบินจัดตัวแปดสิบเก้าเครื่องยนต์ครับ อุ้ยเป็นแบบไหนครับอ้วกเข้าครับ ถ้ามีเครื่องยนต์แล้วอ้วกเข้าไปไม่มีควันครับ ทำไมครับต้องยนต์ครับเกี่ยวไม่ได้แล้ว โอ้โห เอาข้าวอีกแล้ว น่าเกลียดไหมครับนี่คุยอยู่กับน้องไงต้องพูดโทรศัพท์ไม่เป็นไรนี่หว่าเลก้าตะคน ที่ทำไมไม่หาล่ะมันอย่างง่าเนื้อกูไม่ได้ หลวงหมอดูโชคแล้วเนื้อกูเพียนต้องมีอักษรซ่องดอครับ ไม่ความไงดูดดื่ม ดำดงเดี่ยวได้ได้แบบนั้นแหมวิทางแล้วนะ เหนื่อยตายที่กู โทรศัพท์พี่ยังไม่รับค่ะอ๋อครับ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  ฮัลโหล yes รู้ชีตีแนนแมนหรอบอกว่าเส้นเกนสนเดชหรอบอก บุจึงบุจึงตีนแนนมันแหมอย่าอย่าได้นอนกันละ บาก็ไม่บาจะไอ้ผ่อน ไอ้นี่ก็เกี่ยวหลุง ทำไมมันมันมันเบอร์มันเบอร์ ใครโทรมาชาวต่างชาติกับ ลูชิวเต้นนี่แหละมาลดพูดกูเล่นนะนี่ตีละมองตีใครก็เอ่อ อิตาลีกับเขาเอียว ทั่วมาลงกับ อ๋อ แหมนี่ติดต่อไปถึงต่างชาติตัวกับติดต่อจังหวัด เข้าอีกแล้วค่ะ แหม ยามนี้มันยามธุรกิจนะน้องอ๋อเหรอ อ๋อเหรอ กำลังพูดจ้า เอาเธออีกแล้วเหรอ ฉันบอกแล้วฉันจะไปอยู่ฮ่องกงไม่ได้ ฉันจะทิ้งพ่อตุ้มแม่ไปได้ยังไงฉันลูกคนเดียวทรัพย์สินเป็นแสนแสนล้าน ไม่เธอจะเป็นดารงดาราฉันไม่สนใจ